โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับเกม One Punch Man The Strongest Server ที่ 330 นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีอาวุธของ Genos นะครับ V2 มาเรียบร้อยครับสำหรับ PlayStation 4 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเจ้า PlayStation 4 กันเลยนะครับ มาที่อัญเชิญเฉพาะนะครับ เรามีตั๋วเฉพาะอยู่ที่ 70 ใบพอดีเป๊ะเลยนะ ก็ซื้อมาเมื่อกี้นี้เลย มากดกันเลยดีกว่า ปั๊บ ผมไม่อยากได้เศษอะ ผมอยากได้เป็นของทองมากกว่า เพราะเศษตอนนี้ผมอัพแค่4ดาวก็พอละ ไปต่อกันเลยครับ หีบหกกลยุทธ์ ไปต่อ ครับ3โอเคครับ บัม ปึ๊บ ปึ๊บ รัวๆรัวๆฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยครับกับ70ใบนะ รับเรียบร้อยครับกับ หีบหกกลยุทธ์ นี่ได้ของเลือกโซ่ได้เก็บไว้ให้ปูมอมนะ รีเซ็ตมา ตอนนี้นะครับเราก็ได้หีบหกกลยุทธ์หรือ PlayStation ให้สำหรับ Genos เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมให้ไปดู damage ก่อนที่ จะไม่มีอาวุธเฉพาะ3ดาวนะครับ ก็ยิงไปประมาณเกือบ20 ล้านนะครับสำหรับ ตอนที่ยังไม่มีอาวุธนะ เดี๋ยวเราก็ไปอัพอาวุธเฉพาะกันเลยดีกว่านะ ไปอัพดาวเรากดอัพไป มาเพิ่มมา 22,000 เลือดเกลียวปืนเผาไหม้ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบ damage กันนะครับ กับอันดับที่1แล้วกัน เดี๋ยวให้หมาผมตีปกติไปพอ นี่ มาบ อันติไปจักรพรรดิ มืบมืบมืบ ไม่ติดหมดขยี้ฮะ นี่ บัม เฮ้ย22 ล้าน ถ้าติดหมดขยี้ขนาดไหนเนี่ย ถามจริงโคตรแรง เราจะลองมาเรื่อยๆนะจนกว่าจะติดหมดขยี้ ถ้าเพิ่มมาเยอะอยู่นะ ตอนแรกติดหมดขยี้3ตัวได้ประมาณ19 ล้านนะ มีปกติมา ปรับ หมดขยี้ตัวเดียวอ่ะคราวนี้ แมม20 ล้านก็ประมาณนี้นะครับ20 ล้าน เดี๋ยวลองไปหาคนที่มันแบบว่า ไม่มีตัวไอ้นี่ดีกว่ามันมีราชาเทนลึกก่อนมันติดต้านทานอ่ะ นี่มีโคเคสึมันมีแทงท็อปไม่ได้นี่ คนนี้มีแทงท็อป โอเค เดี๋ยวลองกับอันดับ50ดูแล้วกัน เหมือนเดิมฮะให้มารีปกติไป ปราบ แต่ว่าขอติดขอ23ตัวได้ไหม ปราบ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 2ตัวก็โอเค เดี๋ยวเราเปิดแอนิเมชันกันนะครับ สาวเซนโชเคโค เราเปิดฟื้นจากคน แมมเท่าไหร่22 ล้านนะประมาณนี้ ก็เพิ่มมาเยอะเอาเรื่องอยู่นะเพิ่มมาประมาณ 3-4 ล้านได้ โอเคฮะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ